จอดแล้วจ้อวันนี้พามารู้จักรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกเนี่ยมีมายาวนานมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้วครับ โดยเขาเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นในประเทศเยอรมนี มีชื่อว่า Flocken Elektrowagen
Flocken Elektrowagen.
เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกที่ใช้งานได้จริงโดยนักประดิษฐ์ชาวเยอรมันครับ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกเนี่ยถูกสร้างในช่วงปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โดยเป็นรถสี่ล้อแบบเปิดประทุนขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังขับเคลื่อนของเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งแรงม้าด้วยกัน โอ้โห ฟังตัวเลขแล้วดูน้อยมากๆเลย แต่ต้องบอกว่าในวันนั้นเนี่ยถือว่าหนึ่งแรงม้านี่ก็คือแรงใช้ได้แล้วนะครับ โดยชุดแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใช้เป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ที่ติดอยู่หน้ารถยนต์ของเรา มันจะแตกต่างจากแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถยนต์ไฟฟ้ายุคปัจจุบันที่ใช้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน โดยรถยนต์ไฟฟ้าในยุคนั้นเนี่ยการบังคับเลี้ยวของเขาจะใช้คันโยกในการเลี้ยว ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างยาวนานมากกว่า แปด ชั่วโมงเลยทีเดียวจนกว่าจะเต็ม และชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยการใช้งานรถยนต์เนี่ยเขาไม่ได้ขับไกลระดับข้ามจังหวัด เพราะว่าในยุคนั้นขนาดรถยนต์สันดาปก็ยังวิ่งได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกสร้างในวันนั้นเนี่ยกลับไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าการพัฒนาในส่วนของรถยนต์สันดาปเนี่ยมันสามารถพัฒนาได้ดีมากกว่าตัวของรถยนต์ไฟฟ้าในยุคนั้น เพราะอย่างที่เราทราบกันดีทุกวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ ในขณะที่รถสันดาปเนี่ยเพียงเติมน้ำมันปุ๊บก็สามารถขับต่อได้ยาวๆแล้ว ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องของค่าพลังงานสักเท่าไหร่ครับ เขาจะซีเรียสเรื่องของการที่ยานพาหนะนี้เนี่ยสามารถใช้งานแทนม้าได้ดีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งรถยนต์สันดาปเนี่ยทำได้ดีกว่าในวันนั้น แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าถือว่ามาแรงเลยทีเดียว โดยพื้นฐานของเขาก็แทบไม่ได้แตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าในยุคแรกเลยเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้ว เพราะว่ายังคงใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน และก็ใช้แบตเตอรี่ในการกักเก็บไฟฟ้าอยู่ ซึ่งถ้าใครอยากเห็นคันจริงของรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกเนี่ยสามารถไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์ พี เอส Speicher ที่เมืองเอนเบิร์กประเทศเยอรมนี ซึ่งจัดแสดงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับยานยนต์ครับ